เอาเอาไอ้นี่ให้ร่วงกันเอาไอ้นี่ละมึงเอาไอ้ลำนี้ให้ร่วงอืมเมื่อไหร่กูตั้งลำได้วะอืมโอ้โหทำไมกูต้องเอียงคอตามวะเนี่ยอืม สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณอยู่กับปลื้มนะครับผมในช่วง VRZO Gamer นะฮะวันนี้นะครับผมมีเกมออกใหม่ล่าสุดนะครับผมมาเรียกได้ว่าใครเป็นแฟนของ Star Wars เนี่ยคุณพลาดเกมนี้ไม่ได้เลยนะครับผมกับเกม Star Wars Squadrons ครับผมฮะถ้าถามว่าเจ้าเกม Star Wars อันนี้มันแตกต่างจากเกม Star Wars อื่นๆยังไงนะครับผมเพราะว่าเจ้าเกม Star Wars Squadrons อันนี้นะครับผมเป็นเกม Star Wars ที่จะจำลองว่าคุณเป็นนักบินที่ขี่ยานอวกาศในหนัง Star Wars ครับผมฮะอ่าคอนเซ็ปต์เจ๋งเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าชอบแนวแบบขับขี่ยานอวกาศนะครับผมฮะแล้วก็เป็นแฟน Star Wars ด้วยเกมนี้โคตรตอบโจทย์คุณนะครับผมฮะเพราะแค่คุณได้จินตนาการว่าคุณได้ขี่ xwing หรือว่า TIE Fighter นะครับผมแค่นี้ก็รู้สึกฟินแล้วนะครับผม <laughs> โอเคเราไปดูภาพในเกมกันดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะอ่าโอเคครับผมเข้าเกมมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจุดเด่นของเกมนี้นะครับผมแน่นอนครับเราสามารถตกแต่งยานรบของเราเองได้นะครับนี่ครับผมอันนี้ยานรบของผมนะเป็นไงเออโคตรเท่เลยตอนตกแต่งยานก็จะเป็น feel เหมือนกับว่าเราอยู่ในอู่ต่อยานอวกาศนะครับผมมาเท่มากอ่านี่ครับผมพอเราเข้ามานะเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะขี่แบบไหนนะครับผมอ่านี่ xwing Y-wing A-wing หรือ U-wing นะครับผมมาเลือกได้เลย อย่างอันนี้ผมแน่นอนครับเราเป็นสายแบบบูบูหน่อยนะจะต้อง xwing แน่นอนนะปั้งเข้าให้ฮะเลือกเลยฮะเลือกเสร็จแล้วก็มาแต่งได้เลยนะครับผมว่าอยากจะให้แบบว่ากระสุนที่ยิงออกมาเป็นกระสุนแบบไหนนะครับผมฮะเราก็เลือกเซตได้เลยนะครับผมฮะนี่นะครับผมเซตได้ละเอียดมากเลยนะครับผมรวมไปถึงการตกแต่งรูปลักษณ์ภายนอกอย่างสีอะไรพวกนี้นะครับผมก็เลือกตกแต่งได้เลยนะครับผมฮะซึ่งพวกของแต่ละอย่างก็จะต้องใช้แต้มมาซื้อนะครับผมฮะโอ้เท่จริงๆอย่างของผมตอนนี้เอาเป็นนี่ครับผมสีเหลืองนะครับผมฮะอ่ารวมไปถึง paint ยานได้ด้วยนะครับผมอยากจะ paint เป็นโลโก้อะไรก็จัดไปเลยครับผมฮะแม้แต่ตกแต่งโฮโลแกรมข้างในยังตกแต่งได้เลยครับผมมาโอ้โคตรเก๋เลยนะนี่ฮะโอ้โหละเอียดยิบหรือถ้าเกิดขี่ยานคนเดียวกลัวเหงาครับนี่คุณเอาตุ๊กตามาตั้งตรง control ได้นะครับผมโคตรเก๋เลยฮะ <laughs> เก๋ดีฮะชอบกูนึกว่าแท็กซี่ <laughs> โอ้เสียดายไม่มีพระนะครับคาดแคล้วไม่ระเบิดเหมือน Death Star จ้าอะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ Death Star ป่ะวะใช่อันนี้ Death Star ใครจะไปห้อยวะเอาจริงห้อยไปแม่งโคตรไม่มงคลเลย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับผมฮะกับการตกแต่งยานนะครับผมฮะทีนี้เรามาลองดูภาพตอนเล่นกันจริงๆดีกว่านะครับผมฮะเราสามารถจะเล่นแบบโหมด story เนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมฮะหรือว่าจะเล่นแบบเล่นกับ player คนอื่นนะครับผมก็เข้า quick match เลยโอเคเราเล่นแบบ quick match กันก่อนนะผมมาลองดูภาพในเกมกันฮะต้องบอกเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นนะอันนี้แบบว่า first game ของผมเลยนะฮะอ่าโอเคตอนนี้ player กำลังเข้ามาจอยครับผมฮะอ่าผมกดพร้อมรอเลยโอเคพร้อมแล้วมา มาแล้วครับผมฮะ เอ้ยยานของผมฮะใครขี่มากับเพื่อนๆโอ้โหโคตรเท่เป็นไง
Vanguard one standing by.
พร้อม
Vanguard three standing by.
ไป
Vanguard two at the ready.
อู้โคตรเท่เลยเท่จริงโอ้โหโคตรเท่เลย
Down those fighters and
โอ้ว่ะเอาว่ะไหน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 ไป ไหนไปไหน
Everyone strapped into their safety harnesses?
โอ้ยโอ้ยจะชนจะชนจะชนว้าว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  incoming มาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ยล่วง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 อ้าวบอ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 ู้อ๋อ ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะเริ่มมาปุ๊บโดนยิงล่วงตายหายก่อนเลยมาเอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ยเป็นแล้วเป็นแล้วโอเคโอเคมาช่วยแล้วเพื่อนๆไหนวะไหนวะไหนวะ อ๋อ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 เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วหนึ่งตัวอ่ายิงยิงสัตว์มันสัตว์มันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ล่วงไปหนึ่ง กูยิงไม่โดนหรอกเพื่อนกูยิงเฮ้ยนั่นนั่นข้างหน้าครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับโอ้ยโอ้ยโดนสอยโดนสอยโดนสอยจากด้านหลังโดนสอยจากด้านหลังบ้าเอ้ยไหนวะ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  เจอแล้วอยู่นี่อ๋อ อืมมึง มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่ไง มึงอยู่นี่อืมไปไหนล่ะไปไหนล่ะ เอาว้าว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 ตีลังกาแล้วตีลังกาแล้วกลับมากลับมาอืมมันล็อกมันล็อกไม่ใส่ใส่ผมมันมันล็อกไม่ใส่ใส่ผมยิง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 อืมอืมเออเอาดิเอา บินสวนเอาเอาไอ้นี่ให้ล่วงกันเอาไอ้นี่ละมึงเอาไอ้ลำนี้ให้ล่วงอืมเมื่อไหร่กูตั้งลำได้วะอืมโอ้โหทำไมกูต้องเอียงคอตามวะเนี่ยอืมเอาเว้ยเอาเว้ย เออว่ามันอยู่ข้างหลังผมอีกแล้วครับผู้ชมเอาโดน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 ทุบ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 เอารอดว่าเอาว่าโอเคต่อครับต่อต่อ โอ้ยเอาเรียบร้อยระเบิดเกมนี้ตลกมากนะครับผมมาเวลาที่เราจะล่วงเนี่ยเราต้องทุบแผงคอนโซลนะครับผมมาเป็นข้อพิสูจน์ว่าความรุนแรงกับเทคโนโลยีไปด้วยกันได้นะ โอ้โหที่หนึ่งทีมผมทำแต้มไปห้าหกร้อยเก้าสิบห้าฮะส่วนผมทำแต้มไปสาว
You thought I wasn't gonna show up?
อนาถชิบหายเอาไม่แก้ตัวโอ้โหฉากโคตรสวยเลยนะจริงๆฉากแม่งเท่มากเลย โดนโดนโดนไหมวะโดนไหมวะไม่รู้อะเออ เออโดนเน้นๆเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนอืมอืมอืมสวยกูสวยเออเออกูว่ากูสวยอยู่นะ <laughs> หรือเปล่าวะ สงสารตัวเองจังเลยโอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่ได้หมายถึงศัตรูกูหมายถึงกูเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เจอแล้วครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ Incoming ความรุนแรงของเทคโนโลยีความรุนแรงเทคโนโลยีทุบทุบอ้าวได้แล้วอ้าวตาย อ้า ระเบิดบอม อ้าวแต้มผมยังเท่าเดิมครับยี่สิบแสดงว่าสิ่งที่กูทำไปเมื่อกี้เนี่ยแม่งไม่ได้อะไรมาเลยใช่ไหม เอ้ยสวนสวนเหรอตีลังกาตีลังกาตีลังกาโชว์เด้ตีลังกาเว้ยเหมืองมา กูว่าการตีลังกาของกูเมื่อกี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> นั่นไงจริงด้วย โอ้ อีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว อ่าอ่าเหมือนผมจะแพ้ครับแล้วก็พวกนายอ่ะไม่ได้ห่วยหรอกนะแต่ว่าทีมพวกนายอ่ะมีกู <laughs> ถึงเลยแพ้กันนะโอเคนะขอโทษเดี๋ยวไปฝึกมาใหม่โอเค sorry นะพวกนายนี่แหละครับผมก็คือภาพในเกมนะฮะซึ่งขอบอกเลยว่าสมจริงขนาดที่ว่าเมื่อกี้ตอนผมเล่นเนี่ยคุณจะเห็นนะว่าผมต้องเอียงหัวตามเลยนะครับผมอ่ะ <laughs> มือตีลังกาอยู่ในอวกาศจริงนะครับผมอ่ะอ่าเมื่อกี้ก็คือเล่นกับ player คนอื่นนะครับผมอ่ะหรือถ้าเกิดคุณอยากจะสันโดษเล่นแบบตามเนื้อเรื่องมันนะครับผมอ่ะคุณก็สามารถทำได้นะครับผมอ่ะอ่านี่นะครับผมมาคือโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมมาคือใครอยากจะดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเนี่ยแนะนำว่าไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องเลยนะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยตามที่ผมเข้าใจนะครับผมคือมันเป็นเหมือน side story อันหนึ่งของในหนัง Star Wars เลยนะครับผมแต่ผมไม่มีข้อมูลเป๊ะๆนะว่ามันเป็นช่วงไทม์ไลน์ไหนในหนังอะไรอย่างงี้นะมาแล้วครับผมเขาให้ผมตามลำนี้ไปฮะได้จัดไปเออเหมือนข้างหน้าบวกกันอยู่ครับผมเอาเว้ยไปตะลุมบอลเลยพวกพวกไป เจอพวก interceptor แล้วครับกูยิงดักก่อนเลยไม่ฟังแล้วซัดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบให้ผู้ชมมาไปแล้วมา อ่าเด้อ่าเด้ ล็อก missile ปล่อยไปเด้ โดนไหมอ่ะปั้งเขาให้อ่ะเออ เอองี้ดิอ่า อ่า เอ้ยกู มุดไปไหนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวดิกูมุดไปไหนอ่ะ ไอ้หาไม่เจออีกแล้วอยู่ไหนกันวะอ่ะอยู่นี่อยู่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ล็อก missile ปังระเบิดเข้าให้อ่ะ อ่าระเบิดเข้าให้คาตา เอาอีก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  เอ้ย turn around กลับไป return to mission โอเคได้ได้ อุ้ย เอ้ยมาชนอืม โอเคผมเริ่มแบบชินชินกับการ control ละ เออ
โอเค ผมเริ่มชินกับการ control แล้ว
เหมือนเมื่อกี้ผมอาจจะยิงยานตัวเองว่ะ อ่าทำลายไอ้ยานลำใหญ่ครับจัดไป เออ อ่ามา ยิงปืนมาก่อนยิงปืนมาก่อนอ้าชนอ้ากิ้งกิ้งกูกิ้งกูกิ้ง เอาใหม่เอาใหม่ กลับไปครับกลับไป นี่กูขับยานอวกาศหรือกูขับรถบัสวะเนี่ยกูงงกับตัวเองจังเลยอ้าจะชนอีกแล้วว้า ว้า ว้าว้า อ่ะเขาให้ผมเปิดโล่ครับอ่ะ โอเคเปิดโล่ก่อน เออ เกบอกมึงชนเป็นรถบัมขนาดนี้มึงปลดโล่ด่วนๆเลยอ่ะ เออ อือหือ โอ้ยโฉบแถวบ้านเรียกโฉบ อ่า อ่าอ่าอ่าอืมโอเคมันให้เราสแกนอะไรสักอย่างหนึ่งอะโอเค ว้าวเปล่า อ่าอืมอืมอ่า เขาให้เราสแกนเนี่ยโอ้ย กูชนเป็นรถบัมเลยเฮ้ยโอ้ยขี่เฉยๆก็ยากอยู่แล้วมึงยังมียานออกมาสู้กับกูอีกไหนไหนล็อกดาวน์ไหนอ่าล็อกล็อกล็อกสแกนสแกนสแกน อ่าโอเคสแกนได้แล้วครับมา เออ เสียวจังวะ โอ้ยอย่ายิงตูดกลับไปกลับไปโอ้ยโอ้ยยิงกูใหญ่เลยยิงกูใหญ่เลยยิงกูใหญ่เลยมึง อ่ะสแกนก่อนครับสแกนก่อน เอากูไม่ได้สแกนแล้วอันนี้กูพุ่งชนเอาหงายหัวหงายหัวกูกลับมาก่อนชนเต็มเต็มโอ้โหชนไปชนมา โอ้ย เอ้ยโอ้มันต้องสแกนจากด้านนู้น เอาวิ่หลบมุดเอาชนอีกแล้วกูเด้งตีแล้วเอาชนแม่งสองรอบติดเลย อือหือ สแกนสแกนเอาสแกนสแกนเร็วๆอ้าวโอเคอ้าวได้สแกน complete อ่าหนีก่อน โอ้อ่าสแกนต่อสแกนอย่าไม่ใช่ชนสิเอาเข้าไปในห้องเครื่องเขาเลยไหมล่ะโอ้โห กูอยู่ไหนบนโลกวะเนี่ยโอ้โหพูดผิดกูอยู่ส่วนไหนของกาแล็กซี่เออนี่นี่นี่อ่ะสแกนสแกนกำก่อนสแกนกำกูกำเยอะเหลือเกินตอนนี้เดี๋ยวแม่งชนยานมันอีกเอาเอาหนีหนีหนีเชิดหัวขึ้นเอออ่า destroy แล้วโอเคหมดช่วงสแกนกำแล้ว destroy สักทีอ่า destroy เอา destroy ก็ destroy ทำลายมันครับ อ่าอ่ากูพุ่งชนแบบมันไปเลยอ่าเนี่ยสิ้นเรื่องหมดเวรหมดกรรมกันอ่านั่นแหละเอออ่าถ้าเกิดมันมีแบบว่าพุ่งชนบ่อยๆแล้วชนะนี่กูชนะไปแล้วเนี่ย อ่านี่ ตรงนี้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 อ่ายิงยิงอัดรูมันไป ยัด missile ไปด้วยเอาเอาไปเอาไปยิงอัดรูมันเข้าไปอ่าอ่ายิงตรงนี้ยิงตรงนี้โอ้โหยากเหลือเกินอ่ะจ่อแม่งตรงนี้แหละมึงอ่าเอาให้ตายไปข้างหนึ่งไม่กูก็มึงนี่แหละอ่ายิงอัดมันไปพังยังตายยังอ่าฮะพอยังอ่าอ่าเขียงอีกไหมหรือยังไงอ้าว มีอะไรโผล่มาอีกแล้วครับเอาไปโอ้ข้างนอกอ๋อแค่อย่างเงี้ยโอเคชอบอ่ายิงยิงมันยิงมันอ่าปล่อย missile ไปด้วยอ่ะเออเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้ยอย่างนี้มันอย่างนี้มันชอบชอบอ่าไปไหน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 โอ้ยโอ้ยอย่างนี้แซ่บมาอ๋ออยู่นู่นเหรออยู่นู่นเหรออ่ากี่ตัวสี่จุดสี่จุดฮะบนหน้ามึงมันอะไรอ่ะฮะบนหน้ามึงมันจุดจุดจุดอ่ะฮะมึงไม่เก่าแล้วอ่ะหน้ามึงจุดจุดจุดอ่ะอ่ะมึงไม่เก่าแล้วอ่ะจุดจุดจุดอ่ะเออเออ โอ้ กูจะอ้วกแล้ว อ่า follow มึงได้จัดไปมึงไปไหนวะอ้ากูชนอีกแล้วกูชนอีกแล้ว โอ้โอ้อ่ะเอาเข้าไปอ่ะ อ้า อีกแล้วชนอีกแล้วนี่ xwing หรือวิ่งไก่แซ่บโอ้ยกูชนสเละทั้งลำแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยอันนี้ไม่ชนว่ะรอดได้โอเคว่ะ อ่ะโอเคผมเลยนี่นะครับผมก็คือเกม Star Wars Squadrons นะครับผมเกมที่เรียกได้ว่าสมจริงสุดๆเลยนะครับผมที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เป็นนักบินอวกาศใน Star Wars นะครับผมมา เดี๋ยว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 ผมเนี่ยแล้วคอแบบคอผูกคอผกคอเอียงอยู่ตลอดเลยนะฮะอินมากฮะ สมจริงจริงครับผมแบบพวกการขยับการขับอะไรของมันนี่โคตรสมจริงเลยนะครับผมแล้วภาพสวยมากเลยนะฮะโอเคผมแล้วถ้าใครอยากเล่น Star Wars Squadrons นะครับผมตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมที่ลิงก์ใน description เลยนะครับผมทั้งแบบ พี ซี ทั้งแบบ พี เอส โฟร์ แล้วก็ Xbox One ครับผมฮะหรือใครอยากจะอินแบบสุดๆ อินหนักกว่านี้นะครับผมมามีโหมด วี อาร์ รองรับด้วยนะครับผมใส่แว่น วี อาร์ แล้วไปบินก็ได้เลย ชนอีกแล้ว โอเคครับผมไงวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ชนอีกแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับเอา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 ฝากกด subscribe ให้กันด้วยครับผม ว้าเออกลับมาไหมอืมโอเคกด subscribe ครับตรงนี้ครับว้าว ปล่อยมือไม่ได้เลยใช่ไหมฮะอืมอืมอืม